พี่ค่ะอยู่กับเกมยิงปลา Fishing God เหมือนเดิมมารอบนี้เราขอไปที่ bet 10 บาทเลยนะทุกคนค่ะอ๋ออยู่หน้า Expert นะคะ Expert Expert มาทุกคนทุน 2,000 นิดๆหน่อยๆนะคะ อ่ะฉลาม550มังกรไหม โอ้โหโอ้โหขอหน่อยเถอะขอหน่อยเถอะ เอามังกรมา 2,000 ทุกคน อ่ะยังไง โลมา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 มาไหมโลมามาไหม แมงกระพรุนไฟฟ้าอยากได้ตัวไหนจิ้มไปเลยจ้าเอาหีบสมบัติก็มาทุกคนโอ้โห มีแต่ตัวใหญ่ๆฉ่ำๆทั้งนั้นเลยรอบนี้ แมงกระพรุนแมงกระพรุนแมงกระพรุน เอา ปืนสว่าง <laughs> ปืนสว่างนะทุกคนค่ะอะไปค่ะเฉียงเฉียงข้างบนขึ้นบนไปบูมข้างล่างจ้า1,100มังกรของเราโอ้โหรอบที่แล้วได้มังกรมา 2,000 ทุกคน อุ๊ยระเบิดตัวบอม เอ้ยทำไมวันนี้ไอ้โอ้โหมาแล้วกำลังจะบ่นเลยว่าทำไมได้ยากจัง ได้ไม่คุ้มเสียนะคะเมื่อกี้ เอาแมงกะพรุนได้จ้าแมงกะพรุนได้อยู่โอ้โหจี๊ดน้อยมาก
All the wealth of the ocean belongs to you.
400 โอ้โหได้ไอตัวนั้น400ได้แมงกะพรุนมา650จ้า มาโลมาโลมามาไหม ปลาเล็กปลาน้อยตอดไปให้หมด เอามันคือยากแท้กูกสิศูนย์แล้วล่ะ ปลานีโม่โอ้โหทุกคน ฉันศูนย์มากเลยนะ ฉลามนั้นชอบงับคุณมา700
That was a lucky shot.
อีก 700เป็น 1,400เอาถือว่าได้กำไรอยู่นะเนี่ย
You've got it now.
เอาโอ้โหได้35ว่ะ เอาถือว่าเปลี่ยนด่านใหม่ถือว่ายังไปได้ดีอยู่นะทุกคนค่ะยังถือว่าได้กำไรอยู่นะจ๊ะ มาฉันชอบเสียงเหรียญตอนนี้มากเลยอ่ะมันสาดแบบชุ่มฉ่ำหัวใจ ถือว่ารอบนี้ได้กำไรอยู่ทุกคนตอนเปลี่ยนด่านนะคะปกติมันจะยากนะคะ อ่ะรอเขาปล่อยปลาเล็กปลาน้อยมาค่ะ เปลี่ยนด่านแล้วทุกคน ปักเป้า ปักเป้า
You win. I'll go. Oh, no!
เอาปักเป้าได้ 500เลย สุดยอดแมงกระพรุนไฟฟ้ากับโลมามาพร้อมกันทุกคน เอาตัว กระเป๋าสมบัตินะคะเอาหมายเลข2เข้าไป
Golden fortune bag.
อู้หู 500 อันสุดท้ายมี 2,000เลยทุกคน
Enjoy this bag of gold from the god of prosperity.
เอามังกรหน่อย
Dragon King Treasure.
ฉลามมาเอาราชามังกรก็จะออกมาแล้วทุกคน โอ้มังกรก็มาราชามังกรก็มาพร้อมกัน
You are rich, you lucky one.
โอ้โห 150อุ้ยเมื่อกี้ได้มังกรเท่าไหร่อะไม่ได้ดูเลยอะดูแต่ราชามังกรอะทุกคน ไม่ทันอะมองไม่ทันเลยเมื่อกี้ โอ้ทุกคนขึ้นมา 3,300 อยู่เลย ต้องเพิ่ม bet ไหมเนี่ย เพิ่มไปเลยค่ะ bet 3ไปค่ะ เป็นแบบ00ค่ะแฮงเหลนแฮงยูทุนค่ะ
Golden Fortune Bag.
ไปค่ะ กระเป๋าใหม่เลข3โอ้โห
Congratulations, your fortune has arrived.
ถ้าไปที่เดิมได้ 3,000 ทุกคน โอ้โห เสียดายว่ะเอาได้มา600โอ้โห
You are rich. The fortunes favor you, lucky one.
มังกรโอ้ โหมังกร 2,100 มา bet 30 5,000 แล้วแม่ 5,000 แล้วจ้ะโอ้
That was a lucky shot.
โห 1,650 โลมาสีดำทุกคนโอ้โหลุงนี้ใครอยากไป bet 30 นานแล้วนะกำไรช่ำๆเลยนะ มาอะไรดีทีนี้โอ้โหทั้งมังกรทั้งโลมาสีทอง โอ้ย 3,600 ขึ้นมา 6,000 แล้วแมงกระพรุนมาทุกคนจี๊ดมาลูก เท่าไหร่ โอ้ย 1,600 จ้าตอนนี้ขึ้นมา 7,400 ทุกคนค่ะ เกมยิงปลา Fishing God นะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะกำไรฉ่ำๆเลยนะน้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะได้กำไรมา 5,000 นะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ